อึ่งไข่ครับ ฤดูกาลนี้ กลับบ้านมาไม่มีผิดหวังนะครับ
ดูมีแต่ไข่ไข่ เค็มไหม
ร่องอยู่หลังบ้านอยู่
เดี๋ยวค่ำนึงก็ออกอีก กินไหมน้ำพริก
ต้องไปตั้ง ต้องนั่งกิน อือลองเลย
เต็มท้องเลยครับ อึ่งไข่ เกือบๆ 20 ปีนะครับ ที่ได้กลับบ้านมาแล้วได้ฝนตก ได้จับอึ่งครับ
แค่นี้เลย
อร่อยครับ ไม่ยั่ว